บางคนนะคะมีบุคลิกที่น่ารักนะคะ เป็นคนหนึ่งที่อะไรก็ได้ เป็นคนที่ไม่รู้สึก โกรธนะคะ ไม่รู้สึกไม่พอใจ ไม่เคย ไม่เคยไม่พอใจใคร แม้แต่มีคนเอาเปรียบ ก็บอกว่าไม่เป็นไร อย่างไรก็ได้ จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถระบุ นะคะ ระบุให้มันชัดเจนได้เลยว่า เรานั้นอยากได้สิ่งไหน เพราะสิ่งที่ support คุณอยู่เนี่ย เขายินดีที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณระบุอย่างชัดเจนเลย ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ ไม่เป็นไร สิ่งนี้ คุณก็จะได้มาแบบอย่างไรก็ได้ ก็คือไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณอยากได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นต้องชัดเจนกับความสำเร็จของคุณนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องระบุอย่างชัดเจน อย่าอะไรก็ได้ ไม่เป็นไรอะไรก็ได้ แบบนี้ อย่าหาทำนะคะ ครูเอร่าเตือนไว้